รัฐบาลไทยเขาบอกว่าเตรียมส่งดาวเทียมสำรวจโลกดวงแรกของไทย จริงๆต้องบอกว่าดวงแรกก็ไม่ใช่ เพราะว่าเหมือนจะเป็นดวงที่สองแล้วนะคะสำหรับ THEOS-2 เห็นอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้ว THEOS เฉยๆก็คือมีครั้งแรกไปแล้ว ตัวนี้เป็น THEOS-2 นะคะที่ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ก็คือรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการออกมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะคะไทยเรามีการพัฒนาเป็นดาวเทียมขนาดเล็ก เล็กในที่นี้ก็คือจากรอบก่อนเห็นบอกว่ามีประมาณ แปดร้อย โลใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
รอบนี้นะคะมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นการอยู่ในระหว่างทดสอบระบบดาวเทียมค่ะ อยู่ที่อำเภอศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียมนะคะ อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอากาศนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าจะมีการส่งขึ้นไปอวกาศจริงๆ ปีหน้าค่ะอาจารย์ ปีนี้ หกห้า ปีหน้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชื่อเลยว่าน่าจะเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวอาจารย์คะสำหรับดาวเทียมดวงนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์พูดถึงหน่อยค่ะว่าในส่วนของการที่มันมีขนาดเล็กลงมันจะต่างจากรอบเดิมยังไงบ้างคะ
จริงๆของรอบเดิมนะครับถ้าเป็นความต่างเนาะมันออกไปตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนั้นเราไปจ้างรัฐบาลฝรั่งเศสทำ
อ่า
มันก็จะเป็นเหมือนลักษณะแบบ turnkey หมายความว่าเราก็คือจ้างเขาไปทำทุกอย่าง แล้วก็
อืม
launch ออกไปด้วย ซึ่งตอนนั้นก็ไปปล่อยตัวที่ที่รัสเซีย
ค่ะ
เหตุผลที่เราต้องต้องมีดาวเทียมเนี่ยนะครับมุมหนึ่งก็คือจริงๆดาวเทียมทั่วๆไปเขาก็มีอยู่แล้ว แล้วเขาก็เก็บข้อมูล สมัยก่อนประเทศไทยเราก็จะมีการซื้อข้อมูลจากดาวเทียมเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าไอ้ข้อมูลที่ได้มามันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่เฉพาะเจาะจง ไม่ได้เก็บข้อมูลบางจุดบางมุม แง่มุมในเรื่องของการเก็บภาพหรือถ่ายภาพเนี่ยก็อาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ตอนนั้นรัฐบาลตัดสินใจที่บอกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเราคงจะต้องมีดาวเทียมเป็นของตัวเอง
อืม ก็สร้างขึ้นมาเองดีกว่าใช่ไหมคะ
แต่ว่าวันนั้นคำกับ THEOS-2 เนี่ยมันก็เลยต่างกันว่าอันนั้นคือเราไปจ้างเขาผลิต
อืม
แต่ว่าตอนนี้ THEOS-2 ก็คือไม่ได้ละ เราจะต้องได้องค์ความรู้มาบ้าง
อ่า
แนวคิดก็คือก็ต้องส่งตัวนักวิจัย
ค่ะ
วิศวกร นักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับโครงการมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นศัพท์ทางด้านเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมหน่อยแล้วก็เรียกกันว่าเป็นเทคโนโลยีหรือว่า knowledge transfer
ค่ะ
ก็ทีมนี้ครับก็เข้าไปศึกษาวิธีการก็ไปร่วมกับ Airbus ไปร่วมกับหน่วยงานที่เขาทำหน้าที่ในเรื่องของการที่บอกว่างั้นบอกมาเลยว่าต้องทำดาวเทียมนี้ต้องทำอะไรบ้าง
อืม
วิธีการประกอบเป็นยังไง การพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นยังไง แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็ทางบริษัทคู่ค้าเนี่ยก็จะมีการให้โจทย์
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับให้เราเนี่ยพยายามที่จะพัฒนา
อืม
พูดง่ายๆก็คือ อันนี้คือการทำดาวเทียมนี่วิธีการนะอะลองทำดู
ค่ะ
ลองให้โจทย์ challenge ดู ลองไปแก้ดู แล้วตอนนี้สิ่งที่ทาง จิสด้าทำครับเขาก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ครับเข้ามาเผยแพร่ จริงๆก็ทำเป็นหลักสูตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ THEOS-2 ทำเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือทดแทนเทคโนโลยีเดิม เพราะของเดิมมันก็เริ่มจะหมดอายุแล้ว
อืม
เทคโนโลยีใหม่มา มุมมองในเรื่องของการได้ข้อมูลใหม่ๆ กับเทคโนโลยีที่บอกว่ามันมีประสิทธิภาพดีขึ้น
ก็จะอัปเดตมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็รวมไปจนถึงองค์ความรู้ที่เราได้มาจากการที่ทำผ่านโครงการตรงนี้ก็น่าจะช่วยให้ให้ประเทศไทยเนาะ
ค่ะ อืม
พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีทั้งความรู้แล้วก็มีทักษะด้านนี้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ เห็นว่าเขามีการร่วมมือหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สารสนเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับ NIA เราเลยทีเดียว และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยจะมีการบันทึกนะคะ ภาพเนี่ยมีความละเอียดแบบประมาณ หนึ่ง เมตรต่อพิกเซลเลยนะคะ รวมไปถึงจะมีการ เอ่อ เมื่อสู่อวกาศแล้วเนี่ยจะมีวงโคจรรอบโลกเนี่ยนะคะ วันละประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ รอบ แล้วก็ผ่านประเทศไทยเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวัน แบบนี้เนี่ยก็คือจะยิ่งช่วยในส่วนของการอัปเดตให้มันมีความเรียลไทม์มากขึ้นไหมคะอาจารย์
ก็อย่างสมมติวันนี้พายุมาสมมติเป็นเรื่องของตัวภูมิอากาศนะครับ
ค่ะ
การที่หมุนมาแล้วอัปเดตมันก็จะเห็นตั้งแต่เริ่มก่อตัวละเฮ้ยเริ่มตกละ
อืม อ่า
เห็นแล้วมันกำลังจะเลื่อนตัวไปทิศทางไหน
ค่ะ
ในขณะที่เราก็จะมีเทคโนโลยีของเราเนาะในเรื่องของการพยากรณ์ฝนตกจริงไม่จริง
มันก็จะแม่นขึ้นด้วยไหมคะอาจารย์
ก็เป็นข้อมูลที่เห็นเลยว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะ
อืม อ่า
พอเอาข้อมูลสองส่วนนี้มาผสมกันนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของตัวเรื่องของดินฟ้าอากาศก็ช่วยการพยากรณ์ได้
ค่ะ อืม
มุมอื่นก็มีประโยชน์เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูป่าที่อยู่ในทะเลอย่างเงี้ย ไฟไหม้ป่าที่เกิดขึ้นจะบริหารจัดการยังไง
ค่ะ
เอ่อ เรื่องของตัวชายฝั่งที่ถูกเซาะลงมาเรื่อยๆ
อืม
อัตราของการที่บอกมันถูกกัดเซาะมันเริ่มเร็วแล้ว มันก็จะช่วยให้เอาข้อมูลตรงนี้ครับไปวางแผนในการกำหนดนโยบายและก็ตัดสินใจได้ดีขึ้น
แสดงว่าถ้าสมมติว่ามีการส่งออกในปีหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆ คนไทยเราก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันกลายเป็นเรื่องของการที่บอกว่าถ้าจะกำหนดแนวคิดในเชิงนโยบาย ก็จะเหมือนแบบทำสิ่งนั้นสิดี ทำสิ่งนี้สิดี
อืม
ตอนนี้บอกเลยว่าดีหรือไม่ดีก็ข้อมูลอยู่ตรงหน้า
อ่า
ควรเร่งทำเมื่อไหร่ ต้องจัดลำดับความสำคัญยังไง ข้อมูลที่ได้มาจากดาวเทียมเนี่ยก็มีส่วนสำคัญครับ
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าไทยเองเราก็มีการตื่นตัวกันพอสมควรนะคะ ไม่ใช่มีแค่ต่างชาติที่มีการคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ